พูดถึง อดีตนายกรัฐมนตรีคุณบรรหารศิลปอาชาด้วยความเคารพเลขของท่านคอหวยนี่ซื้อกันจนเกลี้ยงเลยนะคะ
ครับ เอาไปแทง ครับ
ก็พาไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมคุณบรรหารนะคะเมื่อคืนนี้หนึ่งพฤษภาคมทางรัฐบาลเป็นเจ้าภาพค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติไปพร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ไปกันหลายท่านครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีมีคุณวิษณุเครืองามรองนายกอีกท่านหนึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยนะฮะก็ไปร่วมงานเมื่อวานนี้พร้อมกับในส่วนของตัวแทนจากหลายๆภาคส่วนมีผู้แทนจากสถานทูตออสเตรเลียนำโดยคุณพอลโลบิลิอาดเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยก็ไปร่วมงานเมื่อคืนด้วยครับ
เป็นเจ้าภาพร่วมนะคะรวมถึงคุณคณิต ณ นครอดีตประธานกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติก็ไปร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมด้วยค่ะ
ส่วนเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมคืนนี้นะครับก็คือพรรคพลังชนพรรคภูมิใจไทยมีทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมสีหมอก เอฟ ซี แล้วก็มีคณะกรรมาธิการด้านการเมืองสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.และก็ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ กลับมาที่เรื่องของ